My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I let.
สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวและแจก mod เกม จี ที เอ San Andreas กันอีกแล้วนะครับผม mod ที่ผมจะมารีวิวและแจกวันนี้ก็คือ mod อ่า mod pack อ่ารถตำรวจ จี ที เอ V นะครับผมก็อ่าถ้าเกิดใครสนใจ mod นี้ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ใต้คลิปนี้นะผมส่วนวิธีการลง mod นี้ก็จะอยู่ท้ายคลิปนี้เช่นเคยนะผมก็อ่า mod นี้ก็จะเป็น mod pack อ่ารถตำรวจของเกม จี ที เอ V นะครับผม อ่าก็จะมีอยู่ทั้งหมดสี่คันนะครับอ่า ก็ซึ่งมันเป็นรถตำรวจที่แบบสวยมากครับในใน จี ที เอ V อ่ะอ่า อ่าอย่างมาดูคันแรกนะครับนี่ครับคันแรกอ่ามาดูคันแรก เก็บรายละเอียดดีมากครับอืม แบบเป็นแนวแบบรถตำรวจแนวทรงสปอร์ตนิดๆครับอ่าเหมือนคล้ายๆแบบ อ่า จี ที อาร์ อาร์ สามห้า แบบ แบบตำรวจครับแบบแต่งแบบตำรวจนะอ่า นี่ครับเห็นไหม อ่า detail ต่างๆนะครับอ่าเลขทะเบียนหรือป้ายอะไรต่างๆนะอ่า เป็นรถตำรวจแต่ที่แบบสวยครับอ่าฝั่งนี้ก็จะเป็นแนว อ่าแนวก็แบบเออเชิง เชิงคล้ายๆแนวคันที่ผมไปส่องนะครับอ่า ส่วนคันนี้ก็จะเป็นแนวแบบอ่าอันนี้ก็จะเป็นแนวคลาสสิกหน่อยนะครับคันนี้ นะครับ คลาสสิกหน่อยก็คือแบบอ่าจะมีแบบ โครงเดิมออกมานิดนะครับอ่าโครงเดิมออกมานิดคันนี้ อ่า อ่าเพราะว่าต่อจาก <laughs> ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็ จะเป็นคลิปที่แล้วก็จะเป็นคลิปอันนั้นคลิปอ่าสกรีนตำรวจนะอ่าทีนี้ก็ต้องเป็นรถเลยเออมันจะได้แบบ เออเข้ากันหน่อย <laughs> อ่าอันนี้ก็จะเป็นรถตำรวจแบบนี้ครับแบบอืม ก็ อ่านี่ครับ อ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะอันนี้ผมจัดเรียงกันเลยครับเออจัดเรียง อ่าจัดเรียงเพื่อความสวยงาม อ่านี่ครับ อ่าถ้าระหว่างสี่คันนี้นะผมชอบอ่าคันที่สุดแล้วเนี่ยคันนี้เออ โมเดลแม่งโมเดลแม่งอย่างกับรถอ่ารถแต่งซิ่งนะครับอ่า อ่า อ่าสวยเลยครับอืมนี่ครับทำภาพถ่ายรูปไปโอเคเลย อ่าโอเคครับเดี๋ยวผมจะ อ่ามาดูอ่าโมเดลรถกันนะครับอ่าโมเดลรถก็เปิด คีโอ ขึ้นมาครับอ่าจากนั้นก็เลือกที่ อ่า คีโอ ที่เสกรถนะครับอ่า หลายๆคนหรือบางคนอาจจะยังไม่รู้ครับว่าคำว่าโมเดลเนี่ยโมเดลโมเดลคือชื่อรถนะครับก็คือจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับเห็นไหมครับทุกคนอ่าจะอยู่ฝั่งซ้ายมือ อ่าให้เราเลือกไปทีนี้ให้เราเลือกไปที่ อ่าตัว P นะครับอ่าตัว P ก็จะเป็น Police นะครับอ่าก็ไปตัว P นะครับ อ่ากดย้ำย้ำกดบวกบวกไปเลยครับอ่าบวกบวกไปเลยนะอ่าโอเคนะครับ อ่าถึงแล้วนะตัว P ตัวนี้อ่า อ่ารถอ่ารถตำรวจก็จะสามสามคันแรกก็จะอยู่ชื่อชื่อก็จะอยู่ติดกันเลยนะครับผมอ่าผมก็จะวง อ่าสี่เหลี่ยมอ่าปุ่มอ่ากรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเอาไว้นะผมก็ดูที่ซ้ายมือนะครับอ่าก็จะนี้ครับก็จะเป็น อ่า Police แอล เอ และ Police F อ่า เอส เอฟ แล้วก็ Police วี จี นะครับอย่างนี้ครับอ่า Police แอล เอ ก็นี่ครับอย่างนี้อ่า ส่วนที่สองก็จะเป็น Police เอส เอฟ อย่างนี้นะครับอ่า อันที่สามก็จะเป็น Police วี จี นะครับอ่าโอเคนะครับ ก็ดูตามชื่อโมเดลซ้ายมือนะครับผมอ่าทั้งสามอันแรก อ่าต่อไปนะครับมันจะเหลืออยู่อีกคันหนึ่ง อ่าก็ให้เรากดไปที่ปุ่มบวกนะครับอ่าบวกเป็นหน้าหนึ่งอ่าจากนั้นให้เราเลือกไปที่อ่า อ่า Ranger นะครับอ่าที่สามนะ Ranger อ่านะครับก็จะเป็นรถตำรวจอีกคันหนึ่งอืม Ranger อืมโอเคครับผมก็จะเป็น ประมาณนี้ครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธี การลง mod นี้กันเลยนะครับผม เรามาดูวิธีการลง mod pack อ่ารถตำรวจ จี ที เอ V กันเลยนะครับผมขั้นตอนแรกก็ให้ท่านผู้ชมไปดาวน์โหลดไฟล์ mod ที่ผมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปมานะครับผมพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จก็ให้ท่านผู้ชมเตรียม อ่าทั้งสามแอปนี้เอาไว้นะผมแอป จี ที เอ เอ็ม จี ทู กับแอป ที ดี ทู แล้วก็แอปแตกไฟล์นะครับผมแอปแตกไฟล์นี่ใครจะใช้ไปแอปไหนก็ได้นะครับตามสบายส่วนตัวผมก็จะใช้เป็นแอปเอ่อ ZArchiver นะผมแอปเนี้ย อ่าโอเคนะครับทั้งสามแอปนี้ก็มีดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปผมเช่นกันนะ อ่าโอเคนะครับพอดาวน์โหลดไฟล์ mod มาเสร็จเตรียมแอปเสร็จก็เข้าไปที่แอปแตกไฟล์นะ อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดนะครับเพราะว่าผมทิ้งลิงก์ MediaFire เวลาเราโหลดดาวน์โหลดผ่าน Google Chrome เนี่ยมันก็จะอยู่ในแฟ้มดาวน์โหลดนะครับเข้ามาเราจะเจอกับ อ่า mod จี ที เอ V Pack อ่า Police Car นะครับผมก็ อ่าขั้นตอนแรกก็ให้เรากดแตกไฟล์ที่ไฟล์ mod อ่า จี ที เอ V Pack Police นะครับหรือกดจิ้มไปที่ไฟล์ mod นะ อ่าพอจิ้มเสร็จมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้นะผมจากนั้นก็เราเลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ extract here อ่าเราแตกไฟล์สักครู่นะครับ โอเคนะครับ พอแตกไฟล์มาเสร็จเราก็จะได้อ่าแฟ้ม mod GTA V Pack Police Car นะผมก็กดไปที่แฟ้มนั้น เราจะเจออยู่ทั้งหมดอ่าสองแฟ้มนะครับ ก็จะเป็นแฟ้ม GTA เอ็ม จี ทู กับแฟ้ม Txd ทู นะครับ อ่าก็มันจะมีทั้งไฟล์ DF กับไฟล์ Txd นะครับ อ่าโอเคนะครับผมขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากดปุ่มย้อนกลับโทรศัพท์ของเรานะ อ่า อ่ากดอีกครับ อ่า จากนั้นให้เราเข้าไปที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Data อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม com dot rockstar game gta sa อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มไฟล์นะครับ อ่า ตรงนี้หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับผมว่าผมเข้ามาทำไมนะครับผม แต่บางคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ ผมก็คืออย่างนี้ครับ ผมผมก็จะเกิดแบบนี้ทุกครั้งนะครับ อ่า ตั้งแต่มือถือ Android สิบเอ็ด ขึ้นไปนะผมไอแอป GTA เอ็ม จี ทู กับแอป ที ดี ทู เนี่ยเออมันเข้าแฟ้ม Data ไม่ได้ครับ ก็คือมันไม่อ่านแฟ้มข้อมูล Data นะครับ เอ่อซึ่งมันทำให้เราลงพวกไฟล์ DF กับไฟล์ Txd ไม่ได้นะครับ วิธีที่เราจะลงพวกไฟล์ DF กับไฟล์ Txd ได้เนี่ย เราจะต้องย้ายแฟ้ม TXDB ออกไปนอกแฟ้ม Data ก่อนนะครับ ถึงจะทำการลงได้ ถ้าถามว่าในแฟ้ม TEXDB มีอะไรก็จะมีพวกไฟล์ จี ที เอ สาม กับแฟ้ม จี ที เอ สาม นะครับ อ่า ตรงนี้ผมก็จะบอกทุกครั้งนะถ้าเกิดใครยังไม่มีก็ไปดูคลิปที่ผมเคยสอนดึงไฟล์ จี ที เอ สาม ไว้ได้ผมก็หาดูหาดูได้ที่ช่องผมนะ แต่ถ้าเกิดใครไม่อยากหาก็กดเข้าไปที่ใต้คลิปนี้นะผมก็จะแปะลิงก์ไว้นะครับผมสำหรับลิงก์อ่าวิดีโอสอนดึงไฟล์ จี ที เอ สาม นะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีก็ไปดึงมาให้ไปที่เรียบร้อยนะครับผมโอเคครับผมก็ไม่มีอะไรนะ ก็กดย้อนกลับมาอ่าขั้นตอนต่อไปก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม TEXDB ครับอ่าพอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้ จากนั้นก็เราเลือกไปที่คำสั่งล็อกสุดท้ายนะครับ cut cut หรือย้ายนั่นเองอ่าพอเลือกเสร็จก็กดเข้าไปที่แฟ้มด้านบนสุดนะครับ ที่มีจุดสองจุดนะครับอ่าอันนั้นก็จะเป็นแฟ้มย้อนกลับนะครับ กดไปนะครับผมอ่ากดไปอีกอ่าจากนั้นก็ใช้นิ้วของเราเลื่อนไปด้านบนสุดนะครับอ่าแล้วกดเข้าไปที่อ่าแฟ้มด้านบนสุดที่มีจุดสองจุดเหมือนเดิมนะครับอ่าพอกดเสร็จมันก็จะโผล่มาหน้าแบบนี้นะอ่าจากนั้นก็ให้เรากดปุ่มวางได้เลยครับปุ่มวางก็จะอยู่ขวามือด้านล่างนะครับ ปุ่มสีเขียวอ่าตรงนี้ผมก็ต้องขออนุญาตตัดคลิปไปนะครับผมเพราะว่ามันจะกินเวลาสักครู่เลย มันก็จะได้ไม่กินเวลาคลิปผมเกินเกินไปนะครับผมก็ตัดอ่าโอเคนะครับอ่าผมก็ย้ายเสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะอ่าจากนั้นก็ให้เรากดออกจากแอปนี้ไปเลยนะครับผมพอย้ายเสร็จสิ้นแล้วนะอ่าจากนั้นเข้าที่แอป GTA เอ็ม จี ทู ครับอ่ากด Open เอ็ม จี ไปอ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าที่แฟ้ม TEXDB อ่าจากนั้นก็ให้เรากดจิ้มไปที่ไฟล์ จี ที เอ สาม จุด img ครับอ่าพอจิ้มเสร็จกดปุ่ม select ด้านล่างนะครับปุ่มปุ่ม select ก็กระพริบอยู่นะครับอ่าจากนั้นก็ให้เรากดไปที่จุดสามจุดที่ขวามือด้านบนสุดนะครับอ่าจากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ add file with replace อ่าจากนั้นก็กดเข้าไปที่แฟ้มที่สองนะครับอ่าก็จะเป็นแฟ้มย้อนกลับนะ อ่ากดอีกครับอ่าจากนั้นก็ให้เราเข้าที่แฟ้มดาวน์โหลดอ่าจากนั้นก็เข้าที่แฟ้ม mod จี ที เอ V Pack Police นะครับ อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม จี ที เอ เอ็ม จี ทู อ่าจากนั้นก็ให้เราเลือกไฟล์ ดี เอฟ นี้ทั้งสี่ไฟล์นะครับกดจิ้ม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 อ่าพอกดจิ้มทั้งสี่ไฟล์เสร็จก็กดปุ่ม select ด้านล่างนะครับปุ่ม select ผมก็กระพริบอยู่นะครับมากดไปเลยตรงนั้นแหละ อ่าจากนั้นรอมันประมวลผลสักครู่นะ อ่าโอเคนะพอมันประมวลผลเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรากดไปที่จุดสามจุดที่ขวามือด้านบนสุดนะครับ อ่าจากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่ห้านะครับ reboot อ่าจากนั้นรอมัน reboot ไฟล์สักครู่นะครับ อ่าโอเคนะครับผมพอมา reboot ไฟล์เสร็จแล้วก็ให้เรากดออกจากแอปนี้ไปเลยนะครับผม อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แอป อ่า ที เอ็กซ์ ดี ทู นะครับผม อ่าจากนั้นก็ให้เรากดไปที่ปุ่มวงกลม สีชมพูขวามือด้านล่างนะครับ อ่าแล้วก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้นะผมจากนั้นก็อ่าให้เรากดเข้าไปที่ อ่าไอคอนรูปบ้านที่อยู่ขวามือด้านบนสุดนะครับไอคอนรูปบ้านหรือ Home นะกดไปหนึ่งครั้งนะครับ อ่าโอเคนะพอกดเสร็จมันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้จากนั้นก็ให้เราเข้าที่แฟ้ม Android จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม T E X D B ครับ อ่าจากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้ม จี ที เอ สาม อ่าจากนั้นนะครับผมก็ให้เรากด ติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมขวามือด้านบนนะครับ อ่าพอติ๊กถูกเสร็จก็กดปุ่ม select ขวามือด้านล่าง อ่าโอเคนะผมมันก็จะขึ้นเป็นหน้าแบบนี้แล้วจากนั้นก็ให้เรากดไปที่ปุ่ม บวกวงกลมสีชมพูขวามือด้านล่างนะครับ อ่าจากนั้นก็เลือกไปที่คำสั่งที่สองนะครับ อ่าโอเคนะผมจากนั้นก็ให้เราเข้าไปที่แฟ้มดาวน์โหลดเลย อ่าจากนั้นเข้าไปที่แฟ้ม mod จี ที เอ V Pack Police อ่าจากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม ที เอ็กซ์ ดี ทู ครับ อ่าโอเคนะผมจากนั้นก็ให้เรากด ติ๊กถูกที่ช่องสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมขวามือด้านบนนะครับทั้งสี่ช่องเลยนะครับผมกดไปเลยนะครับทั้งสี่ช่องเลยนะติ๊ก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 โอเค โอเคนะพอติ๊กถูกเสร็จก็ให้เรากดที่ปุ่ม select ขวามือด้านล่างนะ อ่าโอเคนะมันก็จะขึ้นไปได้แบบนี้นะผมจากนั้นก็ให้เราเลือกไปที่ อ่าคำสั่งที่สองนะครับ overwrite อ่าใช้นิ้วของเราจิ้มมาหน้าวงกลมคำสั่งที่สองนะครับปั๊บอย่างเงี้ยโอเค อ่ามันก็จะเลือกเป็นคำสั่งที่สองแล้วนะครับโอเคจากนั้นก็ให้เรากดไปที่ปุ่ม โอเคที่ขวามือด้านล่างได้เลยนะครับ อ่าจากนั้นรอมัน import ไฟล์สักครู่นะครับผม อ่า ตรงนี้นานไหมเอ่ย ถ้านานผมก็ต้องขออนุญาตตัดนะครับ มันก็จะได้ไม่กินเวลาคลิปผมจนเกินไปนะ ก็ตัด อ่า ผมก็ตัดมาตอนที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ โอเค เสร็จแล้ว อ่า โอเคนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นไปหน้าแบบนี้นะผม จากนั้นก็ให้เรากดไปที่ปุ่ม โอเค ที่ขวามือด้านล่างได้เลยนะครับ อ่า พอกดเสร็จก็ให้เรากดออกจากแอปนี้เลยนะครับผม อ่า โอเคนะผมก็จะเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมก็คือ การลง อ่า Mod Pack อ่ารถ จี ที เอ ไอ้รถ จี ที เอ V ตำรวจนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ แต่เหลือจะเหลือขั้นตอนสุดท้ายนะครับ อ่า ขั้นตอนสุดท้ายก็คือเราจะต้องย้ายแฟ้ม ที เอ็กซ์ ดี บี ไปไว้ที่เดิมนะครับ ถ้าเราไม่ย้ายแฟ้ม ที เอ็กซ์ ดี บี ไปที่เดิมเนี่ย อ่า ก็บาง mod mod บาง mod ก็อาจจะทำให้ mod นั้นใช้ไม่ได้นะครับ mod บาง mod ก็อาจจะทำให้เกมเด้งเกมบั๊กอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้เราเข้าที่แอปแตกไฟล์นะ อ่า จากนั้นก็เข้าที่แฟ้ม Android ครับ อ่า จากนั้นก็ให้เรากดค้างที่แฟ้ม ที เอ็กซ์ ดี บี ครับ อ่า พอกดค้างเสร็จมันก็จะขึ้นไปได้แบบนี้นะผม จากนั้นก็เราเลือกไปที่คำสั่งที่ ห้า นะครับ cut cut ดี นั่นเอง อ่า พอเลือกเสร็จก็ให้เราเข้าที่แฟ้ม Data ครับ อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้ม com rockstar game จี ที เอ เอส เอ นะ อ่า จากนั้นก็เข้าไปที่แฟ้มไฟล์นะครับ อ่า จากนั้นก็ให้เรากดปุ่มวางนะ ปุ่มวางก็จะอยู่ขวามือด้านล่างนะครับ ปุ่มวงกลมสีเขียว อ่า ตรงนี้ก็สำคัญนะ ผมก็เกริ่นกันทุกคลิปนั่นแหละ อ่ะ เวลาเรา เราลงพวกไฟล์ E F กับไฟล์ ที เอ็กซ์ ดี เนี่ยก็จะลืมย้ายแฟ้มมาไว้ที่เดิมนะครับ อืม ถ้าไม่ย้ายที่ไว้ที่เดิมก็อาจจะเจอเกมบั๊กเกมเด้ง เกมเด้งหรือ mod ใช้ไม่ได้นะครับ ที่ผมเจอมาก็จะเป็นประมาณนี้นะ ถ้าเกิดเราไปลืมย้ายนะ <laughs> เมื่อก่อนตอนแรกๆผมก็ลืมย้ายเหมือนกัน อืม อ่า โอเคนะผมทีนี้ก็ เสร็จสิ้นแบบสมบูรณ์แล้วนะผมสำหรับการลง mod อ่า Mod Pack อ่า รถตำรวจ จี ที เอ V นะครับผมก็โอเคนะผมก็เป็นยังไงบ้างผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะผมอ่าถ้าเกิดใครยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งก็ฝากกด Subscribe และกระดิ่งด้วยนะผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะอ่าแล้วก็อย่าลืมกดแชร์นะผม อ่าถ้าเกิดมีอะไรผิดพลาดไป ผมก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ เอาไว้เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมก็ สวัสดีครับ